สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม boomz Origin นะครับ ก็เกมนี้เป็นเกมแนวยิงกันครับ แบบ Turn Based ซึ่งส่วนตัวเจได้ลองแล้วก็เล่นเพลินอยู่นะครับ แล้วก็เพื่อนๆบางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกใช่ไหมครับ ว่ายิงกันแบบ Turn Based เนี่ยเป็นยังไง ก็เดี๋ยวเราไปเข้าสู่ตัวเกมกันเลยดีกว่าครับ แต่ว่าจริงๆจะบอกว่านอกจากตัวชุดลูกไก่แล้วเนี่ยตัวเกมมีแฟชั่นแบบว่าเยอะมากเลยนะครับให้เราเลือกได้กันแบบว่าไม่เบื่อเลยทั้งแบบว่าแนวเท่ๆก็มีหรือว่าแนวน่ารักก็มีนะครับเดี๋ยวเจพาไปดูนี่นะครับเป็นพวกแฟชั่นทั้งหมดที่มีในเกมนะครับคือแบบว่าเยอะมากเลยนะแล้วเนี่ยเลื่อนไปดูด้านขวาเพิ่มเติมก็ได้นะครับมีด้านขวาด้วยมันจะเป็นแต่ละธีมแต่เจลองไล่ให้ดูแบบไวๆอันนี้เยอะมากเลยนะครับเราอาจจะต้องไปดูในเกมเพิ่มเติมด้วยนะครับไล่ลงมาแบบว่าพวกสีเกรดสีทองอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่อยากได้แบบว่าเป็นยกเซตเนี่ยจริงๆเปลี่ยนทีละส่วนก็ได้นะครับมันจะมีด้านล่างเนี่ยที่แบบว่าให้เราเลือกทีละส่วนนะครับเนี่ยผสมได้ตามใจเราพวกแบบปีกอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ ซึ่งตัวเกมมันก็จะมีแบ่งออกเป็นหลายโหมดนะครับจะแข่งแบบว่าเป็นลีกก็ได้หรือว่าจะตั้งห้องตีกันเองก็ได้ถ้าเกิดไปตั้งห้องเองเนี่ยเราสามารถชวนเพื่อนเรามาเล่นก็ได้หรือว่าชวนคนในเซิร์ฟก็ได้นะครับแล้วก็จะเป็นมากสุด สี่ วี สี่ นะครับหรือว่าจะไม่ถึง สี่ วี สี่ ก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบว่าถ้าเกิดอยากหาห้องไวๆจะเป็นแบบ matchmake ก็ได้เนี่ยนะครับต่อสู้อิสระอ่าก็จะเป็นนี่นะครับเข้ามาเราก็กดเริ่มตรงนี้กันเลยอ่าอย่างนี้เจได้ละครับเนี่ยก็เป็นสู้ สอง วี สอง นะเพราะตะกี้เปิดไว้สองช่องใช่ไหมนี่ตัวเราก็เป็นตัวนี้ไงตัวเจเท่ไหมคือแบบว่าเด่นอยู่ใส่เป็นแฟชั่นเป็นตัวลูกไก่นะครับเกมก็จะเป็นแนวเนี้ยครับอันนี้มันอยู่ขอบจอนิดนึงไอเทมบังนะครับเดี๋ยวเราลองยิงไปก่อนตัวเกมมีช่วยตอนแรกนิดนึงนะเห็นหลอดฟ้าๆไหมครับเนี่ยมันจะแบบว่าประมาณประมาณให้ก็คือเน้นความแม่นยิงกันอย่างเงี้ยแล้วก็นอกจากจะยิงกันตามปกติแล้วเนี่ยมีไอเทมแบบว่าซับตัวเราก็ได้ไอเทมแบบทำให้เราปาแรงขึ้นได้แล้วก็สู้กันใครเลือดหมดก่อนสองคนแพ้อะไรเงี้ยครับ stamina ด้านล่างนี่คือเป็นเกี่ยวกับการใช้ของเนี่ยครับเออแล้วก็เราสังเกตปะตะกี้เขาปาอาวุธมาใช่ไหมอาวุธแต่ละคนไม่เหมือนกันด้วยนะมีบางอันก็แบบว่าความแรงต่างกันบางอันก็เป็นแฟชั่นเฉยๆก็มี เนี่ยคนนี้ปาเป็นไดนาไมต์เลยจบแล้วแล้วเพื่อนเจจะร่วงแล้วเนี่ย คือจริงๆถ้าเกิดเราตก map นี้เราก็แย่เหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยเดินออกมาก็ใช้ stamina นะครับเราซัดแบบว่าเพิ่มพลังเลยใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวตายก่อนไม่ได้ใช้ไป หลอดสีฟ้านี่บางทีมันก็ไม่ตรงนะเนี่ยดูดิ <laughs> ก็ไม่ค่อยโดนใช่ไหมแต่รอบนี้พอได้อยู่ ไม่ค่อยแรงเลยแต่ว่าโดนสองตัวก็ถือว่าโอเคครับคุ้มอยู่เอาวะทีนี้คือใส่กันเต็มเลยแล้วเดี๋ยวเนี่ยที่เห็นเขาเป็นออร่าเนี่ยคือใกล้จะใช้ไม้ตายได้แล้วมีไม้ตายด้วยนะครับตัวเกมอันนี้เขายังปามีดอันนี้เขาปาวืดดีมาก เราก็ได้รอบฟรีไปรอบนึงมีบอก boomz สนุกจริงๆอันนี้น่าจะไม่ได้พิมพ์เองแต่ว่ามีกดเป็น emote ที่แบบว่าเกมเซตไว้ให้ได้อันนี้ถ้าเกิดเขาปาวืดก็คือตัวเราได้เปรียบละเนี่ยคือมันจะเป็นแต่ละตาอย่างเงี้ยครับก็คือเหมือนแบบเป็น turn-based ผัดกันอันนี้คือว่าโหดมากเลยนะ คือแบบว่าถ้าเกิดเป็นมุมย้อยๆนี่มันจะเล็งยากใช่ป่ะอันนี้คือแบบมุมอย่างสูงเลยเดี๋ยวเราลองมั่งดิเนี่ยจริงๆเจก็ปรับให้เป็นมุมสูงได้แต่ว่าไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า ฮึบ เอ้ยยังโดนอยู่ เพราะว่ามันมีหลอด suggest ไง คือถ้าเกิดไม่มีหลอดฟ้านี่เล็งกันยากเลยใช่ไหมครับ บางทีก็มีบางทีก็ไม่มีนะ แล้วแต่ว่าเราเล่นโหมดไหนกันนะครับ อ้าว มีดเขาแรงเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเกิดเทียบกับดาวกระจายเรา มันจะมีแบบว่าเปลี่ยนของมีอัพของในอนาคตด้วย บางคนก็อาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบใช่ไหม แต่ว่ามันก็ทำให้เกมมีแบบว่าสีสันมากขึ้นนะครับ เปลี่ยนอาวุธอัปเกรดอาวุธอะไรเงี้ย โอ้แต่นี่แรงมากเลยฝั่งเรา ปักหัวทีละสองร้อยเจ็ดสิบเลยค่ะ เออเนี่ยก็ชนะแล้วมีคนแบก <laughs> เป็นประมาณนี้ครับ มันก็เล่นเพลินๆดีนะ แล้วแบบว่ากดเรื่อยๆใช่ไหมมีแบบว่าจัด rank กันมีจัดอันดับ มีเจอเพื่อนเจอคนในเซิร์ฟอะไรเงี้ยครับ ไปทีนี้เราต่อกันอีกสักแมตช์ละกันนะครับ เจลองสลับอาวุธดูแล้วกันนะตะกี้เป็นดาวกระจายใช่ไหมครับ รอบนี้เป็นปืนแทน แต่ว่าจริงๆดาวกระจายเจอัปเกรดไปเยอะกว่านะ แต่ไม่เป็นไรลองดูบ้าง เป็นห้องสองคนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เหมือนยังไม่ปลดล็อกอะต้องรอผ่านแบบว่าเนื้อเรื่องผ่านอะไรไปเยอะกว่านี้ก่อน มันจะได้เล่นคนเยอะกว่านี้ได้ อันนี้เล่นสองสองไปก่อนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ จริงๆเจไม่ควรจะเดินเล่นเลย เราควรจะเดินไปไกลๆ เดินไปใกล้เพื่อนเดี๋ยวมันปาระเบิดมาทีโดนสองคนใช่ไหมอ่ะไปก่อนเลยจรวดปั้ง ใช้ได้อยู่ไหมร้อยสามหกแต่ไม่เท่าไอ้ตัวตะกี้จ้ะตัวตะกี้ปาทีล่อไปโหสองร้อยกว่าไอ้นี่ใช้เหมือนตะกี้เลยอะ เจว่าไอ้ปืนที่มันเป็นในตัวออกแต่มันก็ไม่แรงเท่าคนตะกี้นี่เนาะ เฮ้ยสายฟ้าโอ้ยโคตรเท่เอ้า แต่ว่าฉากนี้มันแล้วแต่ด่านด้วยใช่ไหมด่านนี้พื้นไม่ระเบิดครับเออว่ะตะกี้จะยิงไปพื้นก็ไม่ระเบิดโหเกือบโดนเสียวแวบโอเคได้อยู่เลือดเต็มคือเกมนี้มันจะมีบันทึกให้ด้วยนะว่าคราวที่แล้วเรากดไปเท่าไหร่ถ้าเกิดสมมติเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเขาเห็นหลอดแดงเขาก็น่าจะ แบบว่าคล้ายๆกับเกินหลอดแล้วนี่เราต้องเดินหลบหน่อยให้เขาเล็งยากขึ้นแต่ว่าปาไม่ทันไปจรวด ได้อยู่สีฟ้าแม่นอยู่ส่วนใหญ่สีฟ้าจะแม่นนะครับที่มันเป็นหลอดช่วยแต่ว่าบางโหมดก็ไม่มีแล้วก็บางทีก็ไม่แม่น เฮ้ย ไอ้นี่เขากดเพิ่ม power up มานี่หว่าแรงจัดเลยตะกี้ดีนะไม่โดนแต่ตากาโต้ไอ้ปืนของคนนี้เท่มากเลยเป็นสายฟ้าแรงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าอย่าเพิ่งไปเสี่ยงโดนเลย ตะกี้เขายิงด้านหน้าเราแบบไม่โดนขาดไปนิดเดียวใช่ไหมพอเราขยับมาเขาก็เพิ่มแรงมาเออแล้วก็เกือบโดนแต่ยังไม่โดนเหมือนเดิมแสดงว่าแผนที่เราเดินมานี่ได้ผลนะเนี่ยเอาละร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบคนหลังจะตายละโอเคทีนี้เจต้องเดินหลบมาอีกหน่อยป่ะเดี๋ยวกาโต้มันปาตำแหน่งนั้นเราใช้แบบกระจายแล้วก็โอเคใช้ได้แค่เดียว stamina หมดเดินเยอะเกินเอาเนี่ยแหละ สามอันโดนสองคน โอ้โหแต่มันเบาลงมะเนี่ยเอาล่ะอันนี้คือเป็นไอตัวเพิ่มปริมาณปืนนะครับที่เขาใช้ตะกี้ เฮ้ยได้อยู่เขายิงวืดหมดเลยยิงหลายดอกมากเลยใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นใช้เทมเสริมไงเพิ่มจำนวนดอกถ้าโดนทีนี่คือปักหัวหลายเท่าเลยนะนี่โดนปะอันนี้โดนอยู่ โอเคเฮ้ยดูทีมเราเอาเรื่องอยู่เนี่ยทำเล่นไปไอคนนี้รอบนี้ยิงโดนแล้วปะเนี่ยสายฟ้า อุ้ยรอบนี้โดนแล้วแต่ไม่แรงมากพอได้โอ้แต่มันเพิ่มมาหลายดอกนะเนี่ยพอได้อยู่โดนแล้วแต่ยังไม่ค่อยแรงมากนี่แล้วจริงๆมันจะมีไอเทมเสริมนอกจากฝั่งนี้ด้วยนะครับฝั่งนี้เป็นพวกปืนใช่ไหมเพิ่มกระสุนเพิ่มความแรงอะไรเงี้ยอันนี้มีพวกไอเทม buff ด้วยนะเดี๋ยวเจลองใช้ดูสักตัวหนึ่งแล้วกันอันนี้เป็นย้ายที่ครับอันนี้ยิงขำๆแล้วมันจะย้ายที่อย่างเงี้ยฟึบใช้นี้ดูกันอันนี้เป็นน้ำแข็ง อันนี้เจเคยลองแล้วมันเป็นคล้ายๆกับว่าทำให้เดินไม่ได้เออ นี่ ขยับไม่ได้นะ แต่ว่าไม่มี damage นะครับ เอาไว้ ซี ซี อันนี้เป็นพวก skill basic อยู่ แต่ basic แต่ว่าก็มีประโยชน์นะ พวกแบบพวก heal พวกอะไรพวกนี้ใช่ไหม แล้วก็จริงๆเจยังโดนตีไม่เยอะ จริงๆจะบอกว่ามันมีไอ้หลอดนี้ด้วย ที่เป็นเขียนว่า power เนี่ย คือเป็นคล้ายๆกับเปิด ulti มันจะบอกว่ายิ่งโดนตีเยอะ มันจะยิ่งเกจขึ้นเร็ว พอเกจเต็มแล้วแบบว่ายิงแรงกว่าปกติอะไรเงี้ย เอาล่ะ จะชนะแล้วรอบนี้ไม่น่าเกมพลิก เฮ้ย สายฟ้าแดง โอ้แต่ไม่โดน <laughs> ใช้ buff อะไรมา แบบว่าดูน่ากลัวอยู่ปืนเขาแต่มันไม่โดนไง โอเคอยู่ อ่ะ ไม่โดน โอเค ตาเราแล้วล่ะวัยรุ่น แปรปิดฉาก รอบนี้เจกดซัดเต็ม หวังว่าจะไอ้นี่นะ หวังว่าจะโดนเต็มๆ ไป โอ้ได้อยู่แต่ไม่ค่อยแรงมาก แต่ว่าหลายดอกนะ โอเค ก็ถึกอยู่ ยังไม่ตาย แต่ของคนนี้แรงมากเลยนะ ร้อยห้าสิบกว่า สองดอก เอ้ย มันบอกว่าเกมดำเนินมา ห้า นาที มีโบนัส damage ครับ กลัวเกมจบช้าไป ไม่ระทึกใจ พอใกล้ๆ แบบว่าผ่านเวลาไปเยอะ มี buff damage เพิ่ม สอง ทีม ตีแรงขึ้นทั้งคู่ เราจะโดนเกมพลิกไหมเนี่ย แบบว่าตีแรงๆทีเดียวหายไปเนี่ย เฮ้ย โอ้แต่ว่ายังโอเคอยู่ แรกๆมันไม่โดนไง เลือดยังเต็มอยู่ แต่ทีนี้เราปิดเกม เจลองเปลี่ยนเป็นมุมเสยขึ้นมา มันจะโดนเยอะขึ้นไหม มุมเสยนี่ถ้าเกิดสมมติคนยิงแม่นๆ มันปักกลางหัวนี่อย่างเท่เลยนะครับ อ้าว <laughs> ไอ้ข้างหน้าไม่โดนแต่คนข้างหลังแม่งโดนสองดอกเลย มุมเสยเรียบร้อย มีตายไปก่อนคนนึง เอาละปิดฉากครับ โอเคชนะแล้วครับ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ